ำยังไงบ้าง ทำไมคน Recruiter หรือว่าบริษัทต่างประเทศเนี่ยมาสนใจ บริษัทที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาสัมภาษณ์แบบไหนบ้าง
เพราะว่าทันทีที่เราอัปเดตเหล่านี้หรือทันทีที่เราต้องการที่เราจะเปลี่ยนงานผมเชื่อว่า Recruiter ก็จะวิ่งเข้าหาเรา
แล้วอย่างนี้ก็คือเหตุผลที่ตัดสินใจที่เลือกบริษัทนี้เนี่ย คืออะไรบ้างคะ
ข้อดีคือว่ามันเป็นรีโมท 100% นะครับ ดังนั้นก็เลย สามารถที่จะทำจากที่ไหนก็ได้ที่จริงแล้วทำจากสิงคโปร์ก็ได้ทำจากไทยก็ได้นะครับ
แต่ว่าเห็นพี่ลูกบอกว่าบางบริษัทเนี่ยก็คือเราสามารถถามตั้งแต่รอบแรกเลยก็ได้ว่า จะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ แล้วความแตกต่างระหว่างแบบการทำงานที่ไทยกับสิงคโปร์อะค่ะคำแนะนำสำหรับคนที่อยากย้ายประเทศไปทำงานด้านสายไอทีเนี่ยมี แนะนำอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะมาอยู่สิงคโปร์ นะครับหรือว่าแบบแน่นอนครับก็คือผมพอดีผมอยู่สิงคโปร์เนาะเพราะฉะนั้นหมายความว่าคำแนะนำก็คือ
เริ่มต้นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะของ แฟน ค่ะที่ทำงานได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่สิงคโปร์เกี่ยวกับงานด้านIT เนาะแล้วก็สามารถอัพเงินเดือนได้ถึงประมาณ5เท่า ก็ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ว่าทำยังไงบ้างทำไมคนRecruiter หรือว่าบริษัทต่างประเทศเนี่ยมาสนใจ
ก็คือว่า อย่างแรกสุดเลย นะครับก็คือว่าช่องทางที่ Recruiter จะมาอย่างที่เราทราบกันก็คือ LinkedIn นะครับซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นเหมือน Social Network ที่เกี่ยวข้องกับ คนที่ทำคนที่แบบเป็นคนที่ทำงานทั่วไปเลยนะครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วในLinkedIn เนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมที่เราสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆตำแหน่งงานต่างๆหรือแม้กระทั่งพูดคุยกับRecruiter หรือสร้าง connection ต่างๆสำหรับคนทำงานในสายอาชีพเดียวกันได้นะครับ
อืมก็คือแล้ว ใน LinkedIn ทำยังไงอะคะคนถึงแบบ มาอยากสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็อาจจะมีข้อมูลอยู่ใน LinkedIn อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นจะมีใครมาเรียกสัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ย
ครับก็คือ
และ อืม
อย่างที่เราทราบนะครับก็คือว่าใน LinkedIn นะครับถ้ามันจะอัปเดตใน Recruiter นะครับแน่นอนRecruiter ก็จะมักที่จะสนใจในหัวข้อที่เราได้ระบุไว้แล้วก็เราต้องมีการหมั่นอัปเดตนะครับซึ่งการอัปเดตเนี่ยแน่นอนทุกคนก็มีโปรไฟล์ค้างทิ้งไว้แต่ไม่มีคนมาเรียกเพราะว่าใน LinkedIn นั้นยังไม่มีการอัปเดตคำว่าอัปเดตก็คือเช่นอัปเดตว่าปัจจุบันเราทำอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่มีโปรเจกต์อะไรรวมแม้กระทั่งเราแบบไป contribute อะไรมา เราไปเป็น speaker เราเขียนบทความเราไปสอบใบ cert มา เราควรจะต้องอัปเดต หรือพูดง่ายๆว่าทำตัวให้เด่นขึ้นในโลกของโซเชียลใน LinkedIn เพื่อที่จะทำให้Recruiter
อืม
เวลาที่ค้นหาข้อมูลแล้วเนี่ย เราน่าจะได้ขึ้น ranking ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ ก็คือว่า พี่รุดอะอัปเกรดตลอดแล้ว มันก็สามารถที่จะเห็นได้เลยว่ามี recruiter เข้ามาแบบดู เยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่จริงแล้วก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีความสนใจในการที่อยากจะสอบใบ Certification นะครับ หรือว่าเราไปเป็น speaker นะครับ ก็โปรโมตตัวเองเข้าไปนะครับ ไม่ว่าเราจะบอกว่าณปัจจุบันเนี่ย มีประสบการณ์นะสำคัญกว่าใบ cert นั่นเป็นเรื่องจริง แต่ แน่นอนครับการเปรียบเทียบหากเรามีประสบการณ์เท่ากับคนอื่น แล้วเรามีใบ cert ด้วยย่อมทำให้การสกรีนเบื้องต้นนะครับ เป็นที่ดึงดูดความสนใจเรานะครับเพราะสุดท้ายแล้วแน่นอนเราคงต้องใช้ฝีมือของเราในการผ่านด่านในแต่ละด่าน
อืม
แต่ตอนแรกเราคงต้องใช้ ใบ cert หรือโปรไฟล์ ที่ทำให้ Recruiter มาสนใจเรานั่นเองครับ
งั้นก็แปลว่าไม่ต้องไป หาสัมภาษณ์ที่ไหนเลยก็ทำงานอยู่ที่เดิมอยู่ๆก็มีบริษัทชั้นนำของโลกเนี่ยมาขอสัมภาษณ์ แบบนี้
อ่าใช่ครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าในปัจจุบันเนี่ย ตำแหน่งงานIT ก็อาจจะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นที่ต้องการของในตลาดโลกดังนั้นหากเรามีโปรไฟล์ ที่ดีนะครับแล้วก็มีใบ cert ที่อัปเดตตลอดเวลานะครับก็คือจะทำให้ recruit เนี่ยให้เขามาสนใจเราได้ง่ายเพราะว่าแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันนะ HR ในวงการของ IT มักจะทำแบบเป็นเชิงรุกก็คือ พยายามที่อยากจะค้นหาข้อมูลต่างๆใน LinkedIn เป็นหลัก เพราะเขาต้องการคนที่ เป็น professional อย่างน้อยก็มีเรื่องของพวกภาษาอังกฤษ ที่อยู่ในนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ หรือไม่ก็ ใบตัวใบ cert ต่างๆ หรือการอัปเดตโปรไฟล์ซึ่งบน LinkedIn เนี่ยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็น เกี่ยวกับคนทำงานที่มีความน่าเชื่อถืออยู่สูงพอสมควรเลยนะครับ
อืมก็แปลว่าถ้าสมมุติว่า มีคนสนใจเนี่ยเขาจะเข้ามาทักใน LinkedIn แล้วก็ขอสัมภาษณ์เราอย่างเงี้ยเหรอคะไหนลองเล่าอธิบายให้ฟังหน่อยว่า เออถ้าเกิดว่ามี recruiter เขาสนใจอะเขาทำยังไง จากพี่รุธบ้าง
ครับก็โดยปกติแล้ว Recruiter ก็มักจะมาทักใน Inbox ก่อนนะครับว่า
อืม
แนะนำตัวเองแล้วก็มีตำแหน่งงานแล้วเขาก็ไปดูโปรไฟล์ของเรานะครับเพราะว่าคนที่เป็น Recruiter เนี่ยสามารถใช้ระบบ Subscription นะครับซึ่งเขาสามารถที่จะค้นหา โปรไฟล์ แล้วก็ดู keyword ต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆได้นะครับตรงนี้ ดังนั้นพอเขาค้นหาเจอนะครับ แล้วเราก็ up to date นะครับ เขาก็จะมาทักใน inbox ของ LinkedIn เองว่า ตอนนี้มีตำแหน่งงานว่าง คุณสนใจที่อยากจะส่งเรซูเม่ที่อัปเดตไหมอย่างนี้นะครับ
แล้วไงคะแล้วเขาบอกเงินเดือนเลยไหมว่าเออ rate ประมาณเท่าไหร่หรือว่าต้องสัมภาษณ์ก่อนแล้วถึงจะรู้
มันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ
อืม
ถ้าเป็นล่าสุดเขาก็จะไม่บอกในเบื้องต้นก็ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องเงินเดือนในตอนแรก เพราะเขาแค่ต้องการตัว Recruiter เองครับก็จะวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะให้เราส่ง CV นะครับ แล้วก็กรอกแบบสอบเขาเรียกว่ากรอกข้อมูลนะครับ สมัครงานก่อนเบื้องต้นนะครับ
อืมก็คือแล้วอย่าง บริษัทที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาสัมภาษณ์แบบไหนบ้าง
ก็ตำแหน่งงานที่เคยสัมภาษณ์มาก็คือจะเป็นแนวที่เป็น Solution Architect หรือว่า เป็นพวกที่เป็น Consulting Engineer เนี่ยนะครับเขาก็จะมีรอบสัมภาษณ์โดยปกติแล้วก็อยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับขึ้นไปนั่นเองนะครับ โดยที่ในรอบแรกส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการคุยโดยทั่วไปกับ Line Manager ของเราเองนะครับ เขาก็จะถามความรู้ทั่วไปว่าเป็นยังไงอยู่แบบทำไมถึงอยากสนใจที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับ หรือว่าถามความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนที่ยังไม่ได้ลงลึกที่เป็นเทคนิคนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเราแบบเราสามารถที่จะคลิกกับ Line Manager ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็น
อืม
general discussion ในรอบแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็คือสมมุติว่าถัดไปนะครับ พอเรา general discussion เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าคุยแล้วโอเคปุ๊บเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกว่า โอเคทำการนัดหมายนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับเตรียมความรู้ความพร้อมในเรื่องใดบ้างที่เป็นวงกว้างนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาก็จะมีการ guideline พื้นฐาน แต่มันก็คือค่อนข้างกว้างมากเหมือนเราอ่านหนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ เพื่อเอาไปตอบดังนั้นแปลว่าในจุดนี้ถ้าเรามีประสบการณ์นะครับ เราก็จะสามารถที่จะสามารถทำผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบที่ 2 ที่ 3 หรือที่4เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอบที่จะเริ่มเป็น technical discussion นะครับ เป็นในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ อย่างที่ตำแหน่งที่ได้มาทำเนี่ยก็คือ จะมีการสัมภาษณ์ความรู้กับนะครับผู้ร่วมงานของเราที่จะเป็น buddy เรานะครับ หรือในทีมของเรานะครับ3คน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีทักษะแตกต่างกันไป ก็จะถาม นะครับทักษะแตกต่างกันไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต้องทำนะครับในบริษัทนั่นเองนะครับพอเราสมมติว่าเราผ่านได้ นะครับ3รอบที่เป็น Technical แล้วนะครับ ถัดมาก็คือว่าถ้าเราเป็นตำแหน่งแนวแบบ Consult นะครับ Consult Engineer เนี่ยก็จะมีเพิ่มในจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Present เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกเราว่าโอเคเรา สามารถที่จะเลือกหัวข้อที่เราถนัด เรื่องอะไรก็ได้ แล้วมา Present โดยหลักการก็คือเขาแค่ต้องการอยากรู้ถึงความมั่นใจของเรา ความชำนาญที่เราบอกว่าเรามีเราสามารถที่จะตอบคำถามได้ไหม มีความมั่นใจแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ Presentation นะครับ หากผ่านรอบ Presentation ไปแล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะคุยกับระดับที่เป็น Global Manager นะครับ เพื่อที่จะ สามารถที่จะสอบถามเรื่องทั่วไปนะครับ แล้วก็ รู้ว่าลักษณะงานเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือโดยตำแหน่งแนวที่เป็นConsult Engineer หรือแนวที่เป็นเหมือน Solution Architect นะครับ ก็จะสัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง หมายความว่าถ้าเกิดสัมภาษณ์ผ่านแล้ว นะครับ ก็เราก็จะเริ่มคุยกับHR ได้ เขาก็จะเริ่มเอา offer เรานั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้
แต่ว่าเห็นพี่ลูกบอกว่าบางบริษัทเนี่ยก็คือเราสามารถถามตั้งแต่รอบแรกเลยก็ได้ว่า จะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็คือในบางครั้ง เราสามารถที่จะถามเลย และบางครั้งเขาอาจจะบอกว่าส่วนใหญ่ HR ส่วนใหญ่พอเราถามว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นทำงานที่เมืองนอกเขาก็จะถามเราว่าคุณคาดหวังที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะบอกไปเลยอย่างที่เราต้องการ
อืม
ซึ่งในบางบริษัทก็ส่วนใหญ่และหลาย ๆ บริษัทก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยละเอียดกันนะครับ หรือแม้กระทั่งถามว่า เงินเดือนที่เราขอมาเนี่ยสามารถที่จะnegotiate ได้ไหมนะครับ ก็คือต่อรองได้ไหม ถ้าเราบอกไม่ต่อรอง ซึ่ง HR ส่วนใหญ่หรือ Recruiter เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ปฏิเสธเงินเดือนที่เราเรียก นะครับ เพราะว่าเขาอยากจะดูว่า ฝีมือที่เราเข้าผ่านเข้าไปในแต่ละด่านจนถึงรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ในบริษัทใหญ่ๆมักจะไม่ได้บอกหรือบางบริษัทก็บอกว่าโอเคได้อยู่
อืม
เพราะมันเป็น range กว้างๆนั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นต้น
แต่ว่าที่สัมภาษณ์มาค่ะก็คือมีทั้งได้ที่ทั้งได้แล้วก็ไม่ได้
อาใช่ครับก็คือเคยสัมภาษณ์ได้ทั้งได้
อ่าฮะ
offer ในบางประเทศแล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้นะครับก็จะมีทั้งสองแบบอยู่แล้วโดยปกติซึ่งบางทีเราได้แล้วเราก็อาจจะปฏิเสธด้วยอาจจะเหตุผลหลายอย่างที่เราอาจจะต้องมาคิดนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับอาจจะมีเรื่อง benefit ต่างๆนะครับที่เราจะต้องมีการคำนึงถึงด้วย
เพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าถ้ารอบสุดท้ายเราต้องคุย benefit ให้ ละเอียดเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือหากเราย้ายไปอยู่ประเทศต่างๆที่เราต้องการเช่นใน ที่ผมทำก็คือผมอยู่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นสิ่งหลักๆเลยที่เราจำเป็นที่สำคัญมากกว่าเงินเดือนก็คือ process ที่เขาจะสปอนเซอร์ นะครับในการที่เราจะขอวีซ่าไหมนะครับที่เราจะขอวีซ่าเขาสามารถจะสนับสนุนวีซ่าการทำงานให้เราไหมนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่สนับสนุนแล้วปุ๊บความยากก็คือเราต้องติดต่อเองซึ่งมันใช้เวลายาวนานแล้วมันอาจจะไม่ผ่านก็เป็นไปได้ดังนั้น หลักการก็คือเวลาเราไปทำงานเมืองนอก ในหลายๆประเทศเราก็มักจะสอบถามเบื้องต้นว่า สามารถที่จะสปอนเซอร์วีซ่าให้เราได้หรือเปล่านอกจากเงินเดือนที่เราต้องการแล้วอย่างนี้นะครับ
แล้วอย่างนี้ก็คือเหตุผลที่ตัดสินใจ ที่เลือกบริษัทนี้เนี่ย คืออะไรบ้างคะ
ที่จริงแล้วถ้าถามว่าเลือกยังไงบ้างก็คือ แน่นอน ไปอยู่สิงคโปร์ใช่ไหมครับสิงคโปร์ก็คือพอดีผมไปกันทั้งครอบครัวดังนั้นสิ่งแรกที่ตัดสินใจนอกจากหนึ่งแน่นอนเงินเดือนทุกคนอยากได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินเดือนก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับปัจจัยถัดไปนอกจากเงินเดือนแล้วต้องดูว่าเขาสามารถที่จะสปอนเซอร์วีซ่าทั้งครอบครัวได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเขาสามารถที่จะสปอนเซอร์วีซ่าทั้งครอบครัวได้แน่นอนเราก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจที่เราจะไปเพราะว่าแน่นอนครับเราไม่รู้ว่าเราไปประเทศสิงคโปร์เราต้องทำวีซ่าอย่างไรบ้างต้องต่อคิวยังไงต้องดำเนินเรื่องยังไงเตรียมเอกสารอย่างไรดังนั้นถ้าบริษัท support ไปว่าเขาก็จะมีทีมงานที่คอยช่วยให้เราสามารถที่จะขอวีซ่าให้ผ่านนั่นเองนะครับอย่างถัดไปก็คือ ที่ตกลงสิงคโปร์ก็คือว่าเราอยากรู้เรื่องระบบการศึกษาของสิงคโปร์นะครับเพราะว่าเรามีลูกนะครับเพราะงั้นเราก็เลยต้องมองว่าโอเคถ้าไปอยู่สิงคโปร์แล้วมีลูกเป็นครอบครัวไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรามีลูกนะ
ลูกจะได้รับการศึกษาเป็นอย่างไรการศึกษาเป็นยังไงบ้างซึ่งแน่นอนครับ มันก็เป็นสิ่งที่เรามาวิเคราะห์ตอบโจทย์แต่ถ้าเราเกิดไม่มีครอบครัวเราไปอยู่สิงคโปร์ผมเชื่อว่า โดยปกติแล้วเรื่องแค่เงินเดือนอาจจะโอเคละอาจจะไม่ต้องขอวีซ่าหรือจัดวีซ่าเองก็ได้นะครับแต่พอเราเป็นครอบครัวเนี่ยเราเลยต้องคิดมากกว่าแค่ตัวเราเองนะครับอันนี้จึงเป็นเหตุผลที่เลือกมากกว่าแค่เงินเดือนนะครับ
เออแล้ว เรารู้ได้ไงว่าเราจะได้ประมาณ5 เท่าคือเราไปดูแบบจากเว็บไหนหรือว่าสมมุติว่ามีบริษัทจากที่ไหนสักที่หนึ่งมาอย่างเงี้ยในต้องในสิงคโปร์ไหมหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้อะว่าเออมันเงินเดือนประมาณนี้นะเราสามารถเรียกได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเรียก rate ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่จริงแล้วเราสามารถดูได้จากเว็บไซต์ทั่วไปหรือถ้าเว็บไซต์หลักๆที่คนนิยมก็คือตัว Glassdoor นะครับซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ที่จะบอกเงินเดือนที่อาจจะมีคนที่แบบเป็นเขาเรียกว่า ไม่ระบุตัวตนแล้วก็บอกว่าตำแหน่งเนี้ยเงินเดือนโดยประมาณเท่านี้ในแต่ละประเทศที่เขาได้ ทำงานอยู่นะครับ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องคำนวณว่าเงินเดือนที่เราอยู่ ในประเทศไทยเนี่ยเท่านี้ ค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นเท่านี้ เราเหลือเงินเก็บเท่านี้ดังนั้นแปลว่าถ้าเราไปอยู่สิงคโปร์เราต้องดูว่าค่าเช่าบ้านเท่าไหร่นะครับ ค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนลูกทุกอย่างเราต้องคำนวณให้เรารู้สึกว่า เรามีเงินเก็บ นะครับ อันนี้คือประเด็นหลัก เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเงินเก็บ คิดว่าเราก็ไม่ควรจำเป็นต้องไป เพราะว่าเราอยู่ไทยเราก็โอเคอยู่แล้ว ลักษณะแบบนี้นะครับ ในการที่เราจะเวทต่อให้หมายถึงว่าในกรณีที่คนมีครอบครัวสำหรับผมผมก็จะคิดเพิ่มเรื่องตรงนี้ แต่ถ้าผมไม่มีครอบครัวแน่นอนครับ ผมอาจจะแบบไปเอาประสบการณ์ก่อน นะครับ แต่พอมีครอบครัวแล้วประสบการณ์ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าความเป็นอยู่ของครอบครัวที่จะสามารถให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือมีเงินเก็บมากขึ้น หรือได้การศึกษาที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ต้องมองมากขึ้นนั่นเองครับ
แล้วตอนนี้ที่ทำงานอยู่นี่ สามารถรีวิวคร่าวๆได้ไหมคะว่า ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็ปัจจุบันเป็น Senior Consulting Engineer หลักๆก็คือเหมือนเป็น คำว่า Consulting Engineer ก็คือ เป็น Engineer ที่แนะนำ Technical นะครับให้กับลูกค้าหรือบางทีต้อง implement ที่เป็น เรียกว่า proof of concept นะครับให้กับลูกค้าหรือบางทีก็ implement เลยนะครับให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวลักษณะงานซึ่งบริษัทที่ทำอยู่นะครับณตอนนี้ก็คือข้อดีคือว่ามันเป็นรีโมท100%นะครับดังนั้นก็เลย สามารถที่จะทำจากที่ไหนก็ได้ที่จริงแล้วทำจากสิงคโปร์ก็ได้ทำจากไทยก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องดูในหลายๆแบบนะเพราะว่าถ้าเราอยากจะ มองถึงอนาคตอันไกลเราก็ควรจำเป็นที่จะต้องแบบอยู่สิงคโปร์ให้มากกว่าอยู่ที่ไทยอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ
อ๋อก็เพราะว่าตอนเนี้ยคืออยู่สิงคโปร์ก็จริงแต่ว่าก็ทำงานอยู่ที่บ้านที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
อ่า
ใช่เลย
ก็คือไม่แทบไม่ได้เข้าออฟฟิศเลยเข้า
ที่จริงแล้วตำแหน่ง Consulting Engineer ณ ปัจจุบันในโลก IT มักจะเป็นงาน Remote Consult เพราะฉะนั้นพอเราส่วนใหญ่แล้วพนักงานที่ส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าหลายๆบริษัทที่เป็น International และมาอยู่สิงคโปร์เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้า ก็จะไม่ใช่แค่สิงคโปร์อย่างเดียวหมายความว่าลูกค้าอาจจะเป็นโซน ออสเตรเลียไทยแลนด์ฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียดังนั้นแปลว่าลูกค้าเราจะต้องเจอผ่าน รีโมทหรืออินเทอร์เน็ตเท่านั้นใช้อินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าออฟฟิศเลย นะครับถ้าไม่ได้แบบ มีประชุมมีปาร์ตี้หรือมีอะไรก็ตามที่เป็นความสำคัญจริงๆนะครับ
แต่อันนี้เขาก็บอกตั้งแต่แรกตั้งแต่สัมภาษณ์เลยใช่ไหมคะว่าทำงานรีโมท
อ่าใช่ใช่ครับก็คือเขาบอกเป็นงานรีโมทแปลว่าเราไม่ต้องเข้าออฟฟิศเลยนะครับตอนแรกที่ผมได้สอบถามว่างานเป็นแบบไหนนั่นคือเป็นข้อดีสำหรับคนที่มีครอบครัว แล้วมีลูกเล็กเพราะว่าเราสามารถที่จะมีเวลา
ช่วยเหลือกันได้
ช่วยเหลือกันได้ในตอนที่ ตอนที่ลูกซนหรือตอนที่แบบลูกอยากทานอาหารอาบน้ำยังคอยแบบ
อาจจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันได
สับเปลี่ยนกันได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่เราจะไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับ
้ อืมแล้วทำงานวันละกี่ชั่วโมงหยุดวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงแล้วในโลก IT งาน IT ส่วนใหญ่ ก็มักจะทำงานแค่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับโดยพื้นฐานแต่งาน consult เนี่ยก็คือผู้จะพูดว่า 40 ชั่วโมงก็คือเป็น standard แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าอาจจะติดปัญหา urgent หรือลูกค้าแบบมีสิ่งที่ต้องช่วยลูกค้าบางทีมันก็อาจจะ เกินไปบ้างนะครับแต่โดยปกติแล้วเราสามารถ manage ให้ได้ 40 ชั่วโมงด้วยตัวเองนะครับเพราะว่า ตำแหน่งที่ทำเป็น Consult Engineer เนี่ย Consulting Engineer ก็คือตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประเภทที่เรียกว่า Individual Contributor ก็คือ บริหารจัดการด้วยตัวเอง ทำเบ็ดเสร็จให้ด้วยตัวเองแต่คุยลูกค้าแก้ปัญหา
ก็
นะครับมันก็เลยต้องเขาเรียกว่ามีเวลาบริหารจัดการเวลากับลูกค้าให้ดีนะครับ
ก็คือไม่ต้องไม่มีลูกน้องแล้วก็ไม่ต้องคุยกับหัวหน้า
ก็ ไม่มีลูกน้องถามว่าคุยกับหัวหน้าไหมก็ต้องมีประชุมกับหัวหน้าบ้างซึ่งเป็น weekly อยู่แล้วหรือแบบเราอาจจะคุยกับหัวหน้าผ่านตัวแชทบ้างหรือออนไลน์บ้างนะครับ
แต่ถ้ามีปัญหาติดปัญหาอะไรก็
ถ้าติดปัญหาอะไรเราสามารถที่จะแชทไปในระบบได้เลยครับแล้วก็อาจจะ
อ๋อ
call ได้เลยนะครับเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากในทีมหรือกับหัวหน้าได้ทันทีนะครับ
แล้วความแตกต่างระหว่างแบบการทำงานที่ไทยกับสิงคโปร์อะค่ะ
ที่จริงแล้วความแตกต่างไม่แตกต่างเลยนะเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาทำงานที่สิงคโปร์ผมก็อยู่บริษัทซอฟต์แวร์ที่เป็น สัญชาติเดนมาร์กอยู่นะครับซึ่งก็รีโมท100%เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้การทำงานไม่ว่าอยู่ประเทศไหนส่วนใหญ่แล้วนะครับสายงานที่เป็น developer หรือ consulting นะครับที่ดูแลลูกค้าแบบรีโมทส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่แตกต่างกันนะครับ
แล้ว รายได้ที่ได้อะค่ะเงินเดือนเนี่ย คิดยังไงบ้าง แบบ เขาคิดเป็นชั่วโมงไหมหักภาษีไหมหรือว่าคิดเป็นต่องานหรือว่ามี compensate ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ที่จริงแล้ว บริษัทที่ผมทำอยู่เนี่ยครับก็คือส่วนใหญ่บริษัททั่วไปก็จะคิดเงินเดือนเป็นปี นะครับแล้วก็เขาก็จะมักจะไม่ค่อยเรียกว่า salary เขาจะเรียกว่าเป็น compensate นะครับเป็น benefit พื้นฐานนะครับ ซึ่งเขาอาจจะแบ่ง benefit ของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็นตัวเป็น fix เขาเรียกว่าเป็น fix monthly นะครับ แต่ว่าคิดเป็นปีก็คือพูดง่ายๆว่าเขาให้เลขมาก้อนหนึ่ง แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นรายปี เสร็จแล้วเราหาร 12 แล้วก็จ่ายเป็นทุกเดือนไป นะครับ
อืม
แล้วก็บางทีก็คืออาจจะมีโบนัสนะครับที่เราเรียกว่าโบนัสแต่ว่าเมืองนอกหลาย ๆ ที่อาจจะเรียกว่าเป็น compensation นะครับ อาจจะเกิดจากแบบ ยอดขายที่ดี หรือว่าแบบผลประกอบการที่ดีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็โดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าบริษัทก็จะเหมือนในไทยก็คือแบบมีเงินเดือนแล้วก็มี โบนัส ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะหลีกเลี่ยงคำว่าโบนัสเรียกว่าเป็นเงินเดือนเดือนที่ 13 ถ้าพูดถึงว่าในไทยนะครับก็จะเรียกแบบนั้น ซึ่งก็แล้วแต่ว่าคิดตามสูตรอะไรก็ตามนะครับ ที่จะมีในแต่ละนโยบายของแต่ละบริษัท
อ่าฮะแล้วก็ มีเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ในบริษัทที่ทำถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ มักจะมีเรียกว่าเป็น career path หรือบอกเลยว่าโอเค ถ้าคุณจะเติบโตในสายงานนี้สายตรง สายตรงก็คือสายที่เป็นแบบ technical engineer คุณสามารถจะโตได้ ไปกี่ชั้น กี่ลำดับ อายุงานต้องประมาณเท่าไหร่นี่นะครับ หรือถ้าคุณอยากเปลี่ยนสายงานไปสาย manage คนนะครับ เรียกว่าเป็น management คุณก็ต้องดูว่าเออคุณจะไปได้ยังไง คุณสมบัติยังไง ซึ่งเขาก็จะมีcareer path แล้วก็วิธีการเขาเรียกว่า มีข้อมูลหรือมีแนวทางในการที่เราจะทำเรียกว่าเป็น career development path เพื่อที่จะให้เราได้เติบโตไปยังเส้นทางที่เราสนใจนั่นเองครับ
โอเคถ้าอย่างนั้น คำแนะนำสำหรับคนที่อยากย้ายประเทศไปทำงานด้านสายไอทีเนี่ยมี แนะนำอะไรบ้างคะ
สำหรับผมนะครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะมาอยู่สิงคโปร์ นะครับ หรือว่าแบบแน่นอนครับก็คือผมพอดีผมอยู่สิงคโปร์เนาะเพราะฉะนั้นหมายความว่าคำแนะนำก็คือณปัจจุบันนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องอัปเดตความรู้ของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่า โลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงหากเรา อัปเดตข้อมูลทั้งโปรไฟล์ นะครับ ทั้งใบ Certification ถึงทุกๆอย่างนะครับ ยังไงซะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกงานหรือเปล่า เพราะว่าทันทีที่เราอัปเดตเหล่านี้หรือทันทีที่เราต้องการที่เราจะเปลี่ยนงานผมเชื่อว่า Recruiter ก็จะวิ่งเข้าหาเรา มันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกบน criteria อะไร นะครับในการที่อยากจะย้ายงาน ไปอยู่ต่างประเทศหรือมาอยู่สิงคโปร์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันผมเชื่อว่างานที่มาอยู่สิงคโปร์ก็น่าจะเหมือนกัน ก็คือเราคงต้องการให้เขาออกวีซ่าให้ และเราต้องการงานแบบรีโมทนะครับ เพื่อที่บางครั้งเราอาจจะแบบอยากกลับไทยมาแล้วก็ทำงานอยู่ที่ไทย แล้วไปสิงคโปร์แล้วก็ทำงานที่สิงคโปร์แล้วไปประเทศอื่นแล้วก็ทำงานที่อื่นก็คือ ทำงานที่ประเทศไหนก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ผมอาจจะแนะนำให้ได้นะครับในการที่จะ ย้ายงานหรือสนใจที่จะย้ายงานมาอยู่สิงคโปร์นั่นเองนะครับหลักๆก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ใบ Certificate นอกจากประสบการณ์ที่เราต้องมีอยู่แล้วนะครับ
โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่สนใจที่จะย้ายงานหรือว่า จะย้ายประเทศก็สามารถแบบอัปเดตตัวเองผ่านทาง LinkedIn อย่างเงี้ย ก็ทำได้เลย
ครับ
อ่าฮะใครมีคำถามอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ เดี๋ยวจะให้มาตอบ
ครับ
ให้นะคะ
ครับได้เลยครับผม
<laughs> โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็ขอตัวไปกันก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ